ที่รักอาบน้ำเสร็จยังเขาทำอาหารเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว มีอะไรกินอ่ะ
เขาเตรียมอาหารแพงๆไว้ให้ตัวเองแล้วค่ะ
อะไรอ่ะมาเดี๋ยวถุง
นี่ค่ะ
อะไรอ่ะนี่มันก็แค่กะเพราหมูไข่ดาว
อ้าวนี่แหละคืออาหารที่แพงที่สุดสำหรับวันนี้แล้ว
แพงอะไรเคยกินบ่อยแล้วเมื่อก่อนน่ะ
โอ้โห
สามสิบห้าบาทเอง
ไข่นี่ฟองสามบาท
อ่ะฮะ
หมูนี่โลสามร้อย
โอ้โห
กะเพรานี่ห้าสิบกว่า
รวมแล้วเป็น
รวมแล้วเป็นหกร้อยยี่สิบห้า นี่
ทำไมมันแพงขนาดนั้นน่ะ
อ่ะก็กว่าจะออกจากบ้านไปไปเติมน้ำมันเติมน้ำมันไปสามร้อยค่าทางด่วนไปกลับอีกร้อยหนึ่งแล้วซื้อของมาเนี่ยแล้วมาทำให้ตัวเองกินอีกเนี่ยกินซะกะเพราหมูไข่ดาวอาหารที่แพงที่สุด ตัวเองถึงแม้ยุคนี้มีแต่ของแพงๆนะแต่มีอย่างหนึ่งที่ถูกเสมอ
อะไรอ่ะ
เมีย
อ๋อถูกต้องราคาใช่ค่ะเป็นเด็กดีนะอื
จ้า
มอืมกินข้าวก่อนนะ
จ้า
ไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้ได้กินอาหารแพงขนาดนี้ แพงมากเลย
<laughs> หมูแพงพริกแพง
อืม ไม่เอาจะไม่กล้ากินเลยอะแล้ว
ไข่ดาวก็แพง
วิญญาณหมูปะเนี่ย <laughs> ทำไมใส่น้อย
เน้นกะเพราเน้นกะเพราสุขภาพ
ใส่มาน้อยขนาดนี้
เน้นกะเพรา
อืมแบ่งกันกินเนาะ
จ้า
อืมแบ่งกินคำเขากินคำ
เก็บไปอุ่นไว้กินพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ด้วยเหรอ
จ้า